ลิเวอร์โร วัน ตัวนี้สำคัญมากครับ บ้านเราคนไทยเรามีปัญหากันเยอะในเรื่องการกินนะครับ ไม่ว่าจะดื่มแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นอาหารปิ้งย่างทอดลิเวอร์โร วันเป็นตัวหนึ่ง ที่เป็นตัวที่ไปช่วยปรับสมดุลของตับ ช่วยลดไขมันที่ตับ เพราะฉะนั้นคนไทยเราเวลาอย่างคุณผู้หญิงนะฮะชอบทานของหวานๆกลางคืนนั่นแหละครับ มันเปลี่ยนเป็นไขมันทันที โดยเฉพาะน้ำตาลที่มาจาก ผลไม้ฟรุกโตสเนี่ยแหละครับ เป็นน้ำตาลที่เปลี่ยนเป็นไขมันได้เร็วมาก เพราะฉะนั้นคนเริ่มเป็นไขมันพอกตับกันเยอะ พอเป็นแล้วมันก็สะสมกันไปนะครับ เป็นตับแข็งเป็นมะเร็งได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะไปจัดการไขมันที่ตับจะ ทำการปรับสมดุลของตับเราได้นะครับ โดยมีโสมเกาหลีใส่ลงไปนะครับ ปรับสมดุลของตับเราได้ ซึ่งเป็นสารอะแดปโตเจนนะครับ มีรอยัลเยลลี่นะครับ จะดูแลในการเพิ่มสารอาหารทำให้ตับเข้าสู่สมดุลเร็วขึ้น